นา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  คนคนคน
ผู้ใหญ่ อยู่ไหม อ๋อเชิญเดี๋ยวธุระหน่อยธุระหน่อย ดีครับดีครับดีครับ
ทุกครั้งก่อนที่จะมีการอบรมค่ายยาลันนันบารูพี่เสวียนก็จะต้องลงพื้นที่มาชักชวนน้องๆตามหมู่บ้านต่างๆนะครับบางทีก็ต้องมาทำความเข้าใจกับผู้นำชุมชนหรือผู้นำทางศาสนาก่อนนะครับรวมถึงผู้ปกครองเพื่อสร้างความเข้าใจก่อนที่จะส่งน้องๆไปเข้าอบรมครับ
เดี๋ยวธุระเรื่อง อบรมเด็กหน่อย เป็นไงเด็กที่ ผ่านการรวมแล้ว เป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับหัวหน้าครับ
คืออย่างนี้ผมก็จะมีอบรมไปเรื่อยๆนะคือจะได้แก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับชุมชนของเรา
ครับผม
นะครับอันนี้ก็ ผมฝากผู้ใหญ่ไว้
ทุกครั้งที่จะมีการเปิดการอบรมครั้งใหม่เนี่ยครับพี่เสวียนก็จะต้องมาติดต่อผู้นำชุมชนผู้ปกครองอย่างนี้ตลอดนะ
ถ้าไม่มีโครงการนี้
ก็มีเวลาผมก็จะติดต่อตลอดนะครับถ้าลงมาไม่ได้ก็ผมจะใช้ทางโทรศัพท์นะครับประสานแล้วก็
ครับ
บางพื้นที่พ่อแม่ผู้ปกครองก็ไปส่งเองเลยครับ
เมื่อก่อนก่อนที่จะ ชาวบ้านจะยอมรับเนี่ยครับ การที่เราจะต้องมา ชักชวนหรือว่าเชิญชวนผู้ปกครองหรือว่าเด็กๆไปเข้าโครงการเนี่ยลำบากไหมครับ
คือแต่ก่อนคือก็ลำบากหน่อยนะครับ
ครับ
แต่ตอนหลังเนี่ยเมื่อเด็กกลับเข้าชุมชนแล้วนะครับหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะของนราธิวาสที่ผมลงไปสัมผัสนะครับ คือพฤติกรรมของเด็กเปลี่ยนไปนะครับจากที่ไม่ปฏิบัติตามหลักศาสนาก็ปฏิบัติมากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วในส่วนก็ที่ไม่เคยช่วยเหลืองานพ่อแม่ก็ช่วยเหลืองานพ่อแม่นั่นคือความพึงพอใจของชุมชนแล้วก็พ่อแม่คนอื่นที่เด็กยังไม่เข้าเยาวชนยังไม่เข้านะครับก็พร้อมที่จะส่งลูกหลานเข้าอบรมโดยประสานกับ ผู้ใหญ่บ้านไว้
อืม
ผู้ใหญ่ก็ไปอบรม
ตอนเด็กละหมาดวัดไม่มีนะ
ก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่เคย
จะอบรมยาลา
ส่งเยาวชนในหมู่บ้านไปอบรมไหมครับ
ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
เป็นยังไงฮะไปอบรมกลับมาเป็นยังไงฮะ
กลับมาก็มันกลับมันดีมาก
อ่า จาก
ดีมากที่ว่าเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนอะไรมันคนละอย่างกันเลยคนละอย่าง
จากเมื่อก่อนก่อนที่ยังไม่ได้ส่งไปตอนนั้นเป็นยังไงครับ
มันหนักใจครับ
อ่า
มันหนักใจ
ครับ
ในขณะผมไม่ได้ไปพ่อแม่เขาผมก็หนักใจแล้ว
อืม
ถ้าพ่อแม่เขา ไม่รู้ขนาดไหนนะครับ
อืม
พอเด็กไปยาลานาบารูปุ๊บเนี่ยกลับมาเขาดีใจ
ครับ
เขา
พ่อแม่ดีใจ
ดีใจ
เดี๋ยวพี่จะเปิดอบรมไอ้ เยาวชน ของโครงการยาลันบารูก็พี่อยากให้น้องเข้าอบรมด้วย
ฟาครับเมื่อกี้พี่เห็นหัวหน้าเสวียนมา พูดกับฟา มาทำอะไรฮะเมื่อกี้เนี่ย
ก็มาชวนว่าให้มาชวนไปที่โครงการต่อครับ
อ๋อครับมีเพื่อนๆเราที่เคยไปอบรมแล้วกลับมาไหม
ก็มีอยู่2-3 คนครับ
อ่าครับเป็นไงฮะเขาไปอบรมกลับมาเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของเพื่อนไหม
ก็เป็นไปเยอะครับ
เปลี่ยนไปไง
จะเล่นกัญชาอะไรพวกนี้ก็ตอนนี้ก็หยุดหมดแล้ว
นี่คือถ้ามีเปิดโครงการก็พร้อมที่จะไป
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้ คือถ้ายังไม่นั้นก็รุ่นหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรเข้ามา
ผมเห็นไปไหนกันทีมงานก็ไม่ได้เยอะอะไร 2-3 คนไปกัน
ครับ
ไม่ได้มีใครคุ้มกันไป
ครับ
มันจะมีความปลอดภัยแหละครับ
ก็นี่แหละครับเหมือนในชุมชนอย่างเงี้ย นะครับคือชาวบ้านก็จะดูแลเราเองนะครับเมื่อเราให้สิ่งที่ดีๆกับเขา
ครับ
พี่น้องในชุมชนเนี่ยจะดูแลตลอด
วันนี้ถือเป็นวันแรกของโครงการค่ายยาลานันบารูหรือโครงการทางสายใหม่ครับ ถ้าหากนับรวมทั้ง3จังหวัดแล้วก็คือจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ายนี้ถือเป็นค่ายลำดับที่172แล้วนะครับ ค่ายที่172นี่จัดขึ้นที่กองร้อยตชดที่447อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสครับ ส่วนสมาชิกที่เข้าร่วมค่ายนั้นก็จะเป็นกลุ่มน้องๆเยาวชนจากอำเภอต่างๆของจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งเป็นน้องๆที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการใช้ยาเสพติดโดยมีพี่เสวียนกับทีมงานทำหน้าที่เป็นครูวิทยากรในการอบรมให้ความรู้กับน้องๆครับ
ยาเสพติดแต่ละชนิดอาการมันต่างกันนะครับมันต่างกันเห็นไหมที่ผมยกตัวอย่างตรงนี้คือเราเนี่ยครับเป็นบทเรียนดีๆสำหรับตัวเรา เอาดูไปเราก็คิดไปนะครับอันนี้ว่า นะครับไอ้เกิดอย่างนี้มันทรมานไหมนะครับ
7 วันนี้พี่เสวียนครับต้องสอนเขาเรื่องอะไรบ้าง
คือกิจกรรมหลักๆก็คือในเรื่องของให้ความรู้ในเรื่องของยาเสพติดครับยาเสพติดตัวเขาเองเนี่ยเมื่อนำยาเสพติดเข้าไปเรื่องการปฏิบัติตามหลักศาสนานะครับ เขาก็ไม่ปฏิบัติแน่นอนนะครับ
อ๋อนี่คือเกี่ยวโยงกันอยู่
เกี่ยวโยงกันอยู่นะครับกับศาสนาถือศาสนาพุทธ ก็คือสวดมนต์เช้าเย็นถือศีลห้าพี่น้องมุสลิมเราก็จาก 6,666 อายะนะครับมายึดหลักสัตตาหกปฏิบัติห้าคือ ละหมาด5 เวลา ทั้งสองศาสนาต่างตรงไหนครับ ต่างที่หลักปฏิบัติเท่านั้นถูกไหมครับ สรุปแล้วศาสนาพุทธกับศาสนาอิสลามอยู่ร่วมกันได้ไหมครับ ได้ไม่ได้ครับ ได้นะครับพุทธกับอิสลามอยู่ร่วมกันได้นะครับ
หนึ่งสอนเกี่ยวกับตัวเขาเอง
ครับสองเรื่องครับ
สองเรื่องยาศาสนา
ครับ
ครับและสาม
สามก็คือ พระคุณแม่นะครับว่าแม่เนี่ยเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆนะครับ
ครับ
ตั้งแต่อยู่ในท้องอ่ะพูดง่ายๆนะครับตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วก็ทุกคนที่มาเข้าอบรมโครงการยาลันเนี่ยจะชี้ก็เห็นว่าทุกคนเนี่ยเคยทำความเจ็บให้แม่มาแล้วหนึ่งครั้งคือขณะที่แม่เกิดตัวเข้ามา แล้วต่อไปเนี่ยเราจะทำให้แม่เป็นเจ็บเป็นครั้งที่สองไหมแต่สำหรับคนที่ใช้ยาเสพติดนะครับต้องทำให้แม่เจ็บแน่นอนครับชี้ให้เขาเห็นในอย่างนั้นนะครับ
ครับ
แล้วต่อไปจะทำให้แม่เจ็บเป็นครั้งที่สองที่สามอีกไหมในเรื่องของยาเสพติด
เมื่อครั้งเยาว์วัยใครกับดวงเจ้าบรรจงจูบเบาๆตรงฝ่าเท้า
คนที่จูบฝ่าเท้าเราเป็นครั้งแรกนะครับก็คือแม่ของเรานะครับให้นึกถึงความดีของแม่เราไว้นะครับ นี่แหละครับที่วัตถุประสงค์ของโครงการยาลันคือ มานั่งทำความดีมาเรียนทำความดีกันคือเรียนรู้ใน3เรื่องใหญ่ๆคือศาสนาพระคุณแม่ตัวเอง นะครับแล้วไปสู่การปฏิบัติของเราต่อในชุมชนทีนี้